โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับเดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ด้านล่างในคอมเมนต์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลิปแรก 3 คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับเวลา 3 ทุ่มทั้งหมดคริสตัลพาเลซอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอกับไบรตันอันดับ 8 พาเลซ 40 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 10 แพ้ 9 เกมล่าสุดบุกเสมอเซาแธมป์ตันมา 1-1 นะครับกลาสเดอร์เนี่ยก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างเจฟเฟอร์สันเลอมาแนวรุกนี่ 3 ประสานเลยครับเอเซ่อิสมาลาซาชองมาเตต้ากำลังท็อปฟอร์มนะครับเจอกับไบรตัน 47 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 11 แพ้ 7 เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับแอสตันวิลล่ามาเละ 0-3 นะครับก็บาเลบ้าน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงเล่นตรงกลางนะครับแนวรุกก็อาจจะใช้มินเทบ้างเล่นกับพวกมิโตมะแนวรุกก็ข้างหน้าก็มีทั้งเจาเปโดกับดานิเอลเบกเป็นตัวเลือกนะครับนัดแรกเจอกันพาเลสบุกชนะ 3-1 ก่อนเกมเขายังมองพาเลสเป็นต่อจริงๆพาเลสเนี่ยฟอร์มดีมากนะครับ4นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 ส่วนไบรตันก่อนนั้นเนี่ย5นัดในลีกไม่แพ้นะครับเพิ่งจะมาแพ้เกมล่าสุดให้กับวิลล่าแต่ดูแล้วพี่เจตว่าลงไปเล่นจริงๆใกล้เคียงครับหน้าวัดใจไบรตันมีโอกาสออกเสมอครับไบรตันจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อย
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวสต์แฮมอันดับ 16 จะเปิดบ้านเจอบอร์นมัธอันดับ 10 เวสต์แฮม 34 แต้มชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 14 เกมล่าสุดบุกไปแพ้วูฟมา 0-1 นะครับโมฮัมเหม็ดคูดูสไปเจ็บคืนนี้ลงไม่ได้ครับแนวรุกก็ลูคัสปาเกต้าจอร์ดโบเว่นข้างหน้าน่าจะใช้อีวานเฟอร์กูสันด้วยช้ำนะครับในขณะที่บอร์นมัธ 44 แต้มเกมล่าสุดก็ไปแพ้คาบ้านกับอิปสวิชมา 1-2 นะครับโอ้ตัวหลักๆก็แรนคริสตี้แนวรุกก็แดงโกออตตาร่าองตวนซาเมนโยเอวานิลสันนะครับ นัดแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านบอลหมัดคู่นี้ก่อนเกมเขามองบอลหมัดบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยอันดับทุกอย่างดีกว่าหมดแต่อย่าลืมว่าบอลหมัดฟอร์มช่วงหลังหลุดจริงๆนะครับ5นัดหลังสุดในลีกเก็บได้แค่แต้มเดียวเสมอ1แพ้ไปถึง4ครับเวสต์แฮมก็ไม่ถึงกับดีแต่ว่าเล่นในบ้านที่ลอนดอนนะครับหน้าวัดใจเวสต์แฮมที่จะมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับปิดท้ายที่เกมหนีตกชั้นเลยครับอิปสวิชอันดับ 18 จะเปิดบ้านเจอวูฟอันดับ 17 อิปสวิช 20 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 8 แพ้ 18 เกมล่าสุดบุกชนะบอลหมัดมา 2-1 ทำให้ต่อลมหายใจในการหนีตกชั้นนะครับตัวหลักๆก็โอมาริฮัตชิสันเจ็บลงไม่ได้แกนรุกก็ฮูริโอเอนซีโซมีนาธานบอร์ดเฮดกองหน้าเลียมดีแลบนะครับเจอกับวูฟ 29 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 17 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเวสต์แฮมมา 1-0 นะครับข่าวดีคือมาตูสคุนย่าจะพ้นโทษแบนกลับมาเล่นกับพวกสแตนลาเซนตรงกลางมีเจ้าโกเมสอันเดรนะครับนัดแรกเจอกันอิปสวิชบุกชนะ 2-1 ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงมากนะครับเอาง่ายๆในมุมของวูฟเนี่ยพี่เจตมองว่าออกเสมอวูฟพอใจนะครับเพราะว่าช่องว่างจะยังนำ9แต้มแต่ว่าในมุมอิปสวิชเกมนี้ต้องชนะแล้วไปลุ้นใน 7 เกมหลังสุดนะครับหน้าวัดใจอิปสวิชทาวน์ครับพี่เจตมองว่าเลียมดีแลบกำลังมาดีครับมีโอกาสจะ เอาง่ายๆแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะเชียร์อิปสวิชนะครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบไปที่ไบรตันเวสต์แฮมและอิปสวิชทาวน์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย